คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอแนวทาง แนะนำให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังจากละออง channel ค่ะ
สวัสดีนะคะ ท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้เช้านี้ก็เป็นวันที่ 31 มีนาคมพศ 2565 นะคะ ก็เป็นวันสิ้นเดือนมีนานะคะ ท่านผู้ชม พรุ่งนี้เราจะได้รวยๆไปด้วยกันแล้วนะคะ ท่านผู้ชมคะวันนี้แอดก็จะมาถ่ายภาพบรรยากาศการเก็บเห็ดของแอดไปฝากกับ FC ทุกท่านนะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่าสนุกมากๆนะคะ แล้วก็หมานมากๆเหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชม ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆ จากละออง channel นะคะ อยากได้เลขเด็ดเข้ามาดูที่ช่องละออง channel ได้เลยนะคะ มีเลขเด็ดให้ท่านผู้ชมได้รับชมทุกวันนะคะ ก็เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปดูเห็ดนะคะ ท่านผู้ชมเพราะว่าแอดก็เห็นแวบๆแล้วนะคะ ก็เข้ามาปุ๊บก็หมานปั๊บนะคะ ท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ เมื่อกี้แอดก็เก็บได้สามดอกแล้วนะคะ ท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ เข้ามาปุ๊บก็เจอสามดอกแล้วนะคะ นี่แล้วเจอตรงนี้อีกนะคะ ท่านผู้ชมโอ้ยหมานจริง ๆนะคะ โอ้ยแอดก็อดใจไม่ไหวที่จะถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ เพราะว่าหมานจริง ๆนะคะ ท่านผู้ชมแล้วก็สนุกมากๆนะคะ โอ้ยวันนี้ก็มาด้วยกันสองคนเหมือนเดิมนะคะ ท่านผู้ชมนี่นะคะ อัปเดตวันที่ 31 นะคะ ท่านผู้ชมเพราะว่าแอดก็มาเก็บได้ 3 วันวันนี้นะคะ เมื่อวานก็ได้ประมาณ 3 กิโลกว่านะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นวันนี้นะคะ ว่าจะได้เท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชมตรงนี้สองดอกนะคะ ตรงนี้สองดอกแล้วก็ตรงนี้ด้วยค่ะ นี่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 เห็นแวบๆนี่ตรงนี้จะมองเห็นนี่จะอยู่แบบนี้นะคะ นี่โอ้ยนี่ค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ตรงนั้นอีกดอกหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็เห็นสี่ดอกนะคะ ท่านผู้ชม โอ้ยหมานจริง ๆ ค่ะ ท่านผู้ชมก็อดใจไม่ไหวที่จะถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยนะคะ โอ้ยงามคักคักนี่ท่านผู้ชม โอ้ยงวดนี้เราหมานไปด้วยกันแน่ๆค่ะ ท่านผู้ชม วันนี้ก็จะมีตัวเด็ดๆมานำเสนอเหมือนเช่นเคยนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดก็จะนำเสนอท้ายๆคลิปนะคะสำหรับเลขเด็ดนะคะ นี่โอ้ยงามอีหลีเลยค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้ด้วยนะคะ ท่านผู้ชม ตรงนี้ด้วยนะคะ โอ้ย โอ้ย งามมากเลยค่ะ ท่านผู้ชม นี่ตรงนี้ได้สี่ดอกนะคะ โอ้โห เดี๋ยวไปเก็บตรงนี้อีกค่ะ นี่ตรงนี้ ตรงนี้ โอ้ เมื่อวานก็เดินตรงนี้นะคะ ท่านผู้ชม แต่ว่าเราก็มองไม่เห็นนะคะ เพราะว่ามันเพิ่งโผล่ขึ้นมาใหม่นะคะ ท่านผู้ชม โอ้ นี่นะคะ ธรรมชาติจริงๆ นะคะ กิ้งกือเกาะนะคะ ท่านผู้ชม มาแย่งกินนะคะ ตรงนี้ได้สี่ดอกนะคะ โอ้ย นี่นะคะ ตรงนี้ได้สี่ดอกนะคะ เดี๋ยวเราไปหากันต่อเลยค่ะ ก็เก็บเมื่อวานนะคะ ที่ได้เป็นแถวนะคะ แต่ว่าไข่ก็โผล่มาให้เห็นอีกแล้วนะคะ นี่นะคะ ไข่เห็ดซองนะคะ เห็ดระโงกสีเหลืองนะคะ โอ้ย ห้ามเสียงดังค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวคนอื่นได้ยินเดี๋ยวเก็บไม่ทันนะคะ นี่ โอ้ย หมานจริงๆ ค่ะท่านผู้ชม เพิ่งเก็บไปเมื่อวานนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ เก็บไปเมื่อวาน แต่ว่าแอดก็มองไม่เห็นนะคะ นี่ แล้วก็ตรงนั้นอีก ฝั่งโน้นอีกนะคะ เดี๋ยวแอดจะถ่ายให้ดู ฝั่งโน้นอีกนะคะ ตรงโน้นอีกสามดอกนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บตรงนี้ก่อนนะคะ ท่านผู้ชม โอ้ย วันนี้ก็หมานคือเก่า พรุ่งนี้ก็จะได้รวยๆ ไปด้วยกันแล้วนะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่าเก็บ 3 วันก็หมานทั้ง 3 วันเลยนะคะ นี่ค่ะ โอ้ย โอ้ย สนุกมากๆ ค่ะท่านผู้ชม โอ้ย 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 จะหักแล้ว จะหักแล้ว นี่นะคะ โอ้ย แอดก็มาด้วยกันเหมือนเดิมนะคะ สองคนค่ะ ถ้ามาหลายคนคงไม่ได้มาถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะ เพราะว่า โอ้ย ถ้ามัวแต่ถ่ายคลิปก็ไม่ทันเขานะคะ อุ้ย เสียงรถมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เสียงรถเครื่องเข้ามาแล้วนะคะ อุ้ย ต้องพูดเบาๆ หน่อยค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเขาได้ยิน เดี๋ยวไม่ได้เห็ด <laughs> เดี๋ยวไม่ได้เห็ด เดี๋ยวเราไปตรงนู้นกันต่อเลยค่ะ นี่ อีกดอกหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชม ที่ว่าเป็นแถวเก็บมาจากนู้นเมื่อกี้นะคะ โอ้ย หมานจริงๆ ค่ะท่านผู้ชม โอ้ย ใครอยากมาเก็บเห็ดก็มาได้นะคะ ที่ป่าบ้านขะยงนะคะ นี่ตรงนี้ได้เจอสี่ดอกนะคะ อดใจไม่ไหวจริงๆ นะคะ ท่านผู้ชม นี่นะคะ หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอกนะคะ โอ้ย หมานคักๆ โอ้ย โอ้ย ท่านผู้ชม ตื่นเต้นจัง ตื่นเต้นจังที่จะได้เห็ดค่ะ โอ้ย เมื่อวานก็ได้เต็มตะกร้าเลยนะคะ กับหนึ่งถุงนะคะ นี่ โอ้ นี่ค่ะท่านผู้ชม โอ้ย หมานจริงๆ หมานจริงๆ เก็บเมื่อวานเองตรงนี้นะ มันขึ้นตามหลังค่ะท่านผู้ชม มาทุกวันก็ได้ทุกวันเลยนะคะ โอ้ย สุดยอดมากค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ นี่ ตรงนี้อีกนะคะ ได้แล้ว เดี๋ยวไปกันต่อเลยนะคะ นี่นะคะ ท่านผู้ชม เจออีกแล้วนะคะ โอ้ ต้องเสียงเบาๆ หน่อยนะคะ นี่นะคะ หมานจริงๆ ค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะ ตรงนี้เห็นห้าดอกนะคะ แล้วก็ตรงจุดนู้นด้วยนะคะ ท่านผู้ชม นั่นนะคะ บานๆ นะคะ เดี๋ยวแอดจะพาเก็บตรงนี้ก่อนนะคะ โอ้ หมานจริงๆ ค่ะท่านผู้ชม เสียงดังไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเขาได้ยิน เพราะว่าได้ยินเสียงคนเข้ามาแล้วนะคะ โอ้โห เดี๋ยวจะไม่ได้ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ ตรงนี้เห็ดซองสีเหลืองสีส้มนะคะท่านผู้ชม โอ้ย หมานจริงๆ ค่ะ โอ้ย นี่นะคะ โอ้ ได้แล้ว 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 ตรงจุดนี้นะคะ ตรงจุดนี้ได้ห้าดอกนะคะ แล้วตรงนั้นอีกนะคะ เก็บใส่ตะกร้านะคะท่านผู้ชม สวยงามมากๆ ค่ะ นี่ งามจริงๆ ค่ะ เข้ามาปุ๊บก็ได้เลยนะคะ โอ้โห เห็นตรงนี้อีกนะคะ นี่นะคะ จะอยู่แบบนี้นะคะ เพราะว่าใบไม้จะปิดเอาไว้นะคะ ตรงนี้มีสองดอกนะคะ ได้สองดอกนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ ต้องเอาดินออกหน่อยๆ นะคะ นี่นะคะ ท่านผู้ชมเห็นอีกแล้วนะคะ เห็ดละโงกบานตรงจุดนั้นนะคะ เห็นสองดอกนะคะ ท่านผู้ชม นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บไข่กันก่อนนะคะ ไข่ละโงกนะคะ นี่ไข่ลูกใหญ่มากค่ะ ท่านผู้ชม นี่กำลังโผล่จากดินนะคะ โอ้ย หมานจริงๆ ค่ะ ท่านผู้ชม นี่งัดไข่ขึ้นมาเลยนะคะ โอ้ ใหญ่จริงๆ นะคะ โอ้ย นี่ไข่ละโงกนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเอาดินออกหน่อยๆ นะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บอันบานต่อ นี่นะคะ ท่านผู้ชม หลังจากเดินต่อนะคะ ก็เจออีกแล้วค่ะ ท่านผู้ชม โอ้ หมานจริงๆ นี่นะคะ ท่านผู้ชม โอ้ย บานใหญ่เลย ตรงนี้เห็นหนึ่งดอก สองดอก สามดอกนะคะ สามดอก แล้วก็ตรงจุดนั้นอีกดอกหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชม นี่นะคะ โอ้ย บานใหญ่ๆ เลยค่ะ ท่านผู้ชม โอ้ย สวยจริงๆ ค่ะ อร่อยมากๆ ค่ะ เห็ดละโงกค่ะ โอ้ย โอ้ย ท่านผู้ชม หมานจริงๆ นะคะ พรุ่งนี้เราก็จะหมานแล้วก็รวยๆ ไปด้วยกันนะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่าเก็บเห็ด 3 วันก็หมานทั้ง 3 วันเลยนะคะ โอ้ย สุดยอดมากค่ะ ท่านผู้ชม โอ้ย นี่นะคะ เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาเก็บนะคะ นี่ อุ้ย บานใหญ่นะคะ เดี๋ยวเก็บให้ท่านผู้ชมได้ดูชมจะๆ ไปเลยนะคะ ท่านผู้ชม โอ้ย ล้มแล้ว โอ้ย ท่านผู้ชมคะ โอ้ย บานใหญ่เต็มกล้องเลย เราลองมาส่องหาตัวเด็ดๆ นะคะ ท่านผู้ชม <laughs> นี่นะคะ โอ้ย ใหญ่จริงๆ ค่ะท่านผู้ชม โอ้ย วันนี้หมานคือเก่า เกือบจะเต็มหนึ่งตะกร้าแล้ว เดี๋ยวมาเก็บดอกนี้นะคะ อันนี้ดอกตูมนะคะ ละโงกตูมนะคะ ละโงกตูม สีเหลืองนะคะ นี่นะคะ โอ้ เก็บให้เห็นกันไปเลยนะคะ ท่านผู้ชม ลงไปโน่นแล้ว โอ้ย โอ้ย สวยจริงๆ ค่ะ เดี๋ยววางก่อน วางก่อน เดี๋ยวเก็บอีกดอกหนึ่งก่อน นี่ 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 ท่านผู้ชม เมื่อวานก็เดินเหมือนกัน แต่ว่าหาไม่เจอนะคะ นี่ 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 ท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาเก็บกันนะคะ โอ้ย ลมตึง หมานอีหลีเลย หมานคักๆ โอ้ย อะไรจะหมานอย่างนี้เนาะ นี่นะคะ ท่านผู้ชม นี่ โอ้ย หมานจริงๆ เดี๋ยวพาไปเก็บตรงนู้นต่อนะคะ ตรงนี้ดอกใหญ่ ใหญ่เหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชม โอ้ นี่ตรงจุดนี้นะคะ โอ้ย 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 งามจริงๆ เดี๋ยว นี่ นี่นะคะ ท่านผู้ชม ขึ้นอยู่ข้างๆ ต้นปะเปียนะคะ ต้นปะเปีย เอ๊ะ ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรเนาะ แอดก็ลืมจำไม่ได้นะคะ นี่นะคะ ต้นปะเปียที่แอดเคยไปขอโชคที่ไอ้สวนร้างบ้านขยงเก่านะคะ ท่านผู้ชม อู้ นี่นะคะ ของแท้จริง 100% นะคะท่านผู้ชม โอ้ย เฮงเฮงรวยรวย เฮงเฮงรวยรวยในวันพรุ่งนี้ โอ้ เดี๋ยวงัดให้ดูเลยนะคะ โอ้ย เมื่อวานก็เดินไม่เจอนะคะ นี่ โอ้ย แมงเริ่มมาแย่งกิน นี่ แมงกินข้างๆ ค่ะท่านผู้ชม อ้าว แมงกินข้างหนึ่งค่ะ ฝั่งนี้ไม่ค่อยสวยเลย แต่ฝั่งนี้ โอ้ย สวยมากค่ะท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บใส่ตะกร้ากันเลยนะคะท่านผู้ชม เนี่ยนะคะ ตรงจุดนี้ก็ได้สี่ดอกนะคะ สี่ดอกใหญ่ๆ นะคะท่านผู้ชมนี่ โอ้ย งามจริงๆ ค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะ นะคะท่านผู้ชม หมานอีกแล้วค่ะ ก็หลังจากเก็บสี่ดอกตรงนั้นเสร็จนะคะ เดินมาปุ๊บก็เจอเลยนะคะท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ ตรงนี้เห็นสามดอกนะคะ หนึ่งดอก แล้วก็สองดอก แล้วก็สามดอกนะคะท่านผู้ชม โอ้ วันนี้หมานจริงๆ ค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะ กำลังขึ้นใหม่นะคะ นี่ เดี๋ยวแอดจะเก็บให้ดูนะคะ โอ้ย ท่านผู้ชม สวยมากๆ เลยนะคะ เดี๋ยวเก็บอันนี้อีกนะคะ โอ้ย เรื่องเก็บเห็ดแอดชอบมากค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะ ชอบหาเห็ดนะคะ เพราะว่าหาเห็ดก็สนุกดีนะคะท่านผู้ชม คลายเครียดด้วยนะคะ <laughs> ยิ่งได้เห็ดก็ยิ่งสนุกไปใหญ่เลยค่ะท่านผู้ชม ถ้าได้เก็บได้เยอะๆ นะคะ ไม่เหนื่อยเลยค่ะท่านผู้ชม หายเหนื่อยเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวกลับจากป่าเห็ดก็จะหาตัวเด็ดๆ มาฝากกับ FC ทุกท่านเหมือนเช่นเคยนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวกลับจากป่านะคะ แอดก็จะโทรหาเลขของหลวงพ่อวัดป่าธารทิพย์นะคะท่านผู้ชม เพราะว่างวดนี้ไม่ได้ไปหาท่านนะคะท่านผู้ชมคะ เพราะว่าแอดก็ไม่ค่อยมีเวลาไปนะคะ <laughs> มัวแต่เข้าป่าหาเห็ดนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดก็จะโทรหาหลวงพ่อให้นะคะ แล้วก็จะนำตัวเลขมาฝากกับ FC ทุกท่านนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชม โอ้ย สวยงามจริงๆ นะคะ โอ้ ดินเยอะนะคะ นี่นะคะ ให้ดูตะกร้านะคะ เต็มแล้วนะคะท่านผู้ชม นี่สวยงามมากๆ ค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชม หลังจากเดินต่อนะคะ ก็เจออีกสองดอกนะคะ นี่ดอกกำลังตูมนะคะท่านผู้ชม โผล่ออกจากดินนะคะ นี่ ตรงนี้หนึ่งดอกนะคะ แล้วก็ตรงจุดนี้อีกหนึ่งดอกนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชม ดอกตูมๆ นะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บด้วยกันเลยนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเอากิ่งไม้ออกก่อน นี่ โอ้ ตรงนี้ได้สองดอกตูมๆ นะคะ นี่ โอ้ย งามจริงๆ ค่ะท่านผู้ชม จะเก็บอันนี้ต่อเลยนะคะ อันนี้กำลังโผล่ขึ้นมานะคะ โอ้ย งามอีก ท่านผู้ชม นี่นะคะ แล้วก็เห็นแวบๆ ตรงนี้ไข่กำลังโผล่นะคะ นี่นะคะ ไข่ก็จะอยู่แบบนี้นะคะ ท่านผู้ชม จะโผล่มาแบบนี้เลยนะคะ ดินจะแตกนะคะ ไข่โผล่ดินแตก โอ้ นี่ ได้ไข่ลูกหนึ่งไม่ค่อยใหญ่นะคะ ตรงจุดนี้ โอ้ย หมานจริงๆ ค่ะ ท่านผู้ชม นี่นะคะ ตรงนี้ได้สามดอกนะคะ รวมทั้งไข่นะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปต่อกันเลยค่ะ หมานๆ ค่ะ ท่านผู้ชม หมานอีกแล้วค่ะ ท่านผู้ชม นี่นะคะ อยู่เป็นแถวเลยนะคะ โอ้ย เมื่อวานแอดก็เข้ามานะคะ แต่ว่าหาไม่เจอนะคะ วันนี้มาดูใหม่ก็เลยเจอนะคะ ท่านผู้ชม โอ้ย บานแล้วนะคะ โอ้ย หลายดอกค่ะ ท่านผู้ชม เนี่ยนะคะ เป็นแถวเลยนะคะ ท่านผู้ชม โอ้ สวยงามมากๆ ค่ะ เดี๋ยวแอดจะลองนับดูก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตรงจุดนี้แปดดอกนะคะ ท่านผู้ชม โอ้ย หมานจริงๆ ค่ะวันนี้ โอ้ สุดยอดมากค่ะ ท่านผู้ชม หมานจริงๆ นะคะ เนี่ยนะคะ ตะกร้าก็เต็มนะคะ ท่านผู้ชม นี่นะคะ ตะกร้าก็เต็มนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บด้วยกันเลยนะคะ ท่านผู้ชม นี่ โอ้ย ไหนมีด โอ้ย สวยงามมากค่ะ ท่านผู้ชม หมานจริงๆ ค่ะ โอ้ นี่นะคะ โอ้โห อันนี้ดอกตูมนะคะ นี่ดอกบานนะคะ ท่านผู้ชม โอ้ นี่นะคะ สวยจริงๆ นะคะ เดี๋ยวแอดขอเก็บก่อนนะคะ ท่านผู้ชม ค่ะ ตอนนี้นะคะ ท่านผู้ชม แอดก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ หลังจากไปเก็บเห็ดมานะคะ ท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ ฝีมือวันนี้ล้วนๆ นะคะ ท่านผู้ชม โอ้ย หมานจริงๆ นะคะ โอ้ย ดอกก็ตูมใหญ่ๆ นะคะ ท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ วันนี้ก็มีตัวเด็ดๆ มานำเสนอกับ FC ทุกท่านเหมือนเช่นเคยนะคะ เพราะว่า FC บางท่านก็รอคอยตัวเลขของหลวงพ่อวัดป่าธารทิพย์นะคะ ท่านผู้ชม พอแอดกลับถึงบ้านปุ๊บนะคะ แอดก็ต่อสายตรงไปหาหลวงพ่อนะคะ ท่านผู้ชม เพื่อที่จะไปถามตัวเด็ดๆ จากหลวงพ่อมาฝากกับ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ได้มาแล้วนะคะ เลขจากหลวงพ่อวัดป่าธารทิพย์นะคะ งวดประจำวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2565 นะคะ หลวงพ่อให้มา 849 นะคะ สามตัวบนคือ 849 นะคะ แล้วก็สองตัวล่างนะคะ 1991 นะคะ แล้วก็ 4004 นะคะ ก็ให้ตัดเล่นด้วยนะคะ ท่านผู้ชมตัดเล่นได้มี 84 48 89 98 และก็ 49 94 นะคะ เพราะว่าหลวงพ่อบอกว่าถ้ารู้จักเล่นก็คงจะโชคดีกันนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาหลวงพ่อก็ให้ 197 นะคะ ตัวเลขก็ออก 9 กับ 6 ตัวเดียวกันนะคะ ท่านผู้ชมกลับหัวนะคะ ถ้าเราเอาเลข 6 กับเลข 9 กลับหัวก็คงจะโชคดีนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ ก็ถือว่าพลาดไปนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ท่านผู้ชมงวดนี้ก็ยังคงตามต่อให้เหมือนเดิมนะคะสำหรับตัวเลขแม่นๆจากหลวงพ่อวัดป่าธารทิพย์นะคะ ท่านผู้ชมแอดเชื่อว่าทุกคนคงรอคอยตัวเลขจากหลวงพ่ออยู่นะคะ นี่นะคะก็ถ้าชอบถ้าถูกใจก็รีบหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะ ท่านผู้ชมถ้าชอบนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่าแอดก็นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะ ท่านผู้ชม ตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้าและก็สิทธิ์หลุดได้นะคะ ท่านผู้ชมคะเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้แอดก็ขออวยพรให้ FC แฟนช่องของละออง channel ที่ได้รับชมคลิปนี้ ตัวเลขจากหลวงพ่อวัดป่าธารทิพย์นะคะ จงโชคดีกันทุกท่านนะคะ ค่ะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงเฮงรวยรวยปังปังไปด้วยกันนะคะ สาธุค่ะ ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ